วันนี้กลับมาเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนเมษายนนะคะ พลังงานทั้งหมดไม่ได้ใช้ชื่อของผู้ใดผู้หนึ่งตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่เพราะฉะนั้น พลังงานทั้งหมดนะคะอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะหรือ พลังงานทั้งหมดนะคะอาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังวันที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ก็ได้เช่นกัน เอาละสำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะก็รบกวนทักทายกันผ่านไลน์นะคะสอบถามค่าครูย้ำนะคะว่ามีค่าครู แล้วก็ นัดเวลาล่วงหน้าอย่างน้อย2ชั่วโมงเพื่อการเตรียมไพ่พื้นฐานนะคะเอาละเรื่องราวทั้งหมดของชาววันพุธค่อนข้างจะมีปัญหาแน่นอน นะคะเพราะว่าไพ่มันเด่นเห็นชัดนะคะมีทั้ง3ดาบ7ดาบมีทั้ง Lovers นะคะ Justice 3เหรียญ นะคะแล้วยิ่ง2เหรียญแล้วก็ ราชินีถือถ้วยด้วย เอาละ ขออนุญาตแยกเป็น2กรณีนะกรณีแรกสำหรับกรณีของคนที่มีเรื่องราวของ ใครสักคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิต ของคุณหรือของคนรักของคุณหรือมีอิทธิพลต่อตัวคุณทั้งคู่นะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอา อาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นลูกของคุณอาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะคะคนคนนี้เนี่ย มีอิทธิพลอย่างมากในช่วงของเดือนเมษายน นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของข่าวคราวเป็นเรื่องของคำสั่งเป็นเรื่องของข้อแนะนำ นะคะอาจจะเป็นคำชี้แนะ อาจจะเป็นคำชี้แนะที่แกมบังคับ ด้วยซ้ำนะคะ คนคนนี้อาจจะส่งข่าวกับคุณโดยตรงหรือเรียกคุณเข้าไปพูดคุยโดยตรงนะคะ แน่นอน ว่ามันจะเป็นทางตรงนะ หรือ นะคะ ในบางกรณีสัก 30% นะคะอาจจะเป็นผ่านการบอกกล่าวฝากเรื่องราวมาให้ ซึ่ง เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งอะไรก็ตาม คุณและคนรักของคุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยคุณต้องทำตาม คุณต้องปฏิบัติตามอย่างเดียวเท่านั้น แต่เชื่อว่านะคะมันเป็นเรื่องราวที่คุณเองก็ไม่ได้ถูกใจ ทุกๆคำนะคะ ที่แสดงถึงสามดาบมันจะแสดงผลออกมาหมดเลยในช่วงเดือนนี้ไม่ถูกใจไม่พอใจหงุดหงิดใจไม่ชอบใจ นะคะ เจ็บปวดหัวใจ ได้หมดเลย นะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย นะคะ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยอมรับคำสั่งแล้วก็มองอีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติตาม ด้วยดี นะคะตัวคนวันพุธเองอาจจะพยายามไม่สนใจนะคะพยายามทำงาน หลายๆคนท่องเที่ยว หลายๆคนออกเดินทางนะคะ หรือแม้กระทั่งหลายๆคนทำเป็นไม่สนใจปิดหูปิดตานะคะหลายๆคนอาจจะมองหางานอดิเรกทำเพื่อไม่ให้คิดมาก นะคะ เพราะคุณทำอะไรไม่ได้เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่เลยนะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของคนรักซึ่งคุณต้องทำความเข้าใจเขาให้มากๆแล้วก็ให้กำลังใจเขามากๆนะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่จะบอกเลยว่าเขาไม่ได้ถูกใจ นะคะว่าต้องปฏิบัติตาม แต่เขาไม่มีทางเลือกที่จะทำ ไม่สามารถปฏิเสธหรือว่า แสดงความขัดแย้งอะไรใดๆได้เลย นะคะ ก็ได้แต่เก็บความรู้สึกเงียบๆแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตาม นะคะทุกๆอย่างให้สมบูรณ์ให้เพียบพร้อมให้ดีนะคะแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับคนทั้งคู่ เขาพยายามจะถือทั้งสองคนเอาไว้ในมือนะคะไม่ว่าคุณเองจะเป็นข้างซ้ายเป็นคนที่เขารักเป็นคนที่เขาต้อง ถนอมน้ำใจ เขารู้นะคะเขารู้ทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงนะคะเป็นคนที่มีอิทธิพลเขาเองก็ต้องรักษาไว้เช่นกันต้องถนอมน้ำใจไว้ด้วยเช่นกัน นะคะอย่างสมมติว่าเป็นคำสั่งในเรื่องของการเงิน นะคะก็เหมือนเขาถือสองอย่างไว้ในมือก็คือเงินข้างหนึ่งแล้วก็ถือคุณไว้อีกข้างหนึ่งนะคะ ช่วงเดือนนี้ ถามว่าเมษายนเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะ จบสมบูรณ์แบบไหมคงไม่ยังไม่นะคะมันอาจจะเพิ่งเป็นการเริ่ม นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทนให้มากๆแล้วก็อย่างที่บอก นะคะเป็นกำลังใจให้เขาด้วย แต่ทีนี้ในประเด็นที่2นะคะเชื่อว่าเป็นประเด็นของคนที่มีเรื่องราวของรักสามเศร้า รักสามเศร้าเนี่ย ต้องขอบอกนะคะ ว่า คนรักของคุณเองนะคะเหมือนรู้สึกว่า ขาดหายหรือว่า ความรู้สึกเขาเหมือนไม่ได้เติมเต็มเขาก็เลยมองหาใครคนใดคนหนึ่งหรือ มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คนนี้อาจจะมาแอล นะคะ มาแอลแฟนคุณ มาล่อหูล่อตาล่อใจแฟนคุณ นะคะมันทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นแบบปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะคะโดยที่เขาเองอาจจะไม่ได้ตั้งตัว อาจจะเป็นเรื่องราวของช่วงของการ ท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดสงกรานต์นะคะจะมีเรื่องราวของแอลกอฮอล์เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งมึนเมาทุกชนิดมันจะทำให้มีผลได้เช่นกัน ถ้าคุณ นะคะฟังอยู่คุณก็ให้ระวังตัวคุณด้วยเพราะเรื่องราวอาจจะสลับกันได้เช่นกัน นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องราวนี้จะบอกเลยว่ามันไม่ได้ถูกปิดนะ เหมือนไพ่นะคะ เพราะว่าเรื่องราวมันจะต้องแสดงออกคุณจะต้องได้รับรู้ นะคะจากการบอกเล่าหรือจากเสียงซุบซิบนินทา คุณอาจจะไปได้ยินนะคะเข้าจากกลุ่มที่เขาซุบซิบนินทาคุณอยู่ จนทำให้คุณต้องรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรที่เด็ดขาดแล้วจะต้องให้คนรักของคุณตัดขาดจากอีกฝ่ายนึงนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะคิดว่าไม่เอาละฉันเลิกเลยเก็บของออกไปเลยหนีออกไปเลย นะคะเพราะว่าคุณเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมากๆทำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาก็เป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดี เป็นสามีที่ดีเป็นคุณพ่อที่ดีมาตลอด เป็นแฟนที่ดีมาตลอดนะคะแต่ว่า เหมือนกับ อยู่ดีก็แบบถูกหักหลัง นะคะ เจ็บปวดอย่างหนัก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว มาฟังไพ่แนะนำนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยกรณีของการที่ไม่มีบุคคลที่3นะคะแต่มีเรื่อง ที่ไม่พูดจา นะคะไม่เปิดเผยซึ่งกันและกันแล้วมันเก็บเอาไว้ทำให้เป็นช่องว่างระหว่างกันและกัน เชื่อไหมในเดือนนี้นะคะถ้าคุณไม่เอาอะไรก็ตามที่ปิดบังไว้แล้วมา พูดคุยกัน นะคะเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเท่าที่มองจากหน้าไพ่นะคะแค่อาจจะเป็นเรื่องความไม่พอใจอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเช่น เที่ยวกับดึก นะคะทำงานมากไป นะคะใช้เงินเก่ง หรือแม้กระทั่ง การดูแลบ้านไม่ได้ดีพร้อม นะคะยังขาดตกบกพร่องในสายตา นะคะอันนี้ก็คือจะต้องบอกว่าเฉพาะรายบุคคลนะคะแต่ว่าเป็นแค่การยกตัวอย่าง มันทำให้มีปัญหากันได้มาสักพักหนึ่ง นะคะคนหนึ่งนะคะยังเลือกที่จะเก็บปัญหาไว้กับตัวแล้วไม่บอกกล่าว ทำเป็นไม่สนใจและหวังว่าอีกฝ่ายจะดีขึ้นในสักวันหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะฝ่ายคนรักของชาววันพุธ นะคะ ก็กลับพยายามเหมือนกัน นะคะพยายาม ที่จะไปกันทั้งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้อยากแนะนำให้คุณพูดคุยกัน อะไรที่ชอบอะไรที่ไม่ชอบ ให้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของการกระทำนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการแตกแยกเกิดขึ้นนะคะ ไพ่จักรวาล นะสามารถแนะนำคุณทุกกรณีได้เลยนั่นคือหมายเลข5ถ้าให้อ่านจาก ไพ่พื้นฐานทั้งหมดก็จะบอกว่านะคะ ถ้าคุณด่วนตัดสินใจแบบรวดเร็วด้วยตัวของคุณเองโดยไม่มีการพูดคุยไม่มีการเคลียร์นะคะไม่มีการถามถึงเหตุผล หรือปรึกษาหารือกันแบบมีเหตุผล อยู่ดีเก็บของออกบ้านไปเลย นะคะ คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นั่นก็คือนะคะความโดดเดี่ยวนะจริงๆไพ่มันจะแปลว่ากำพร้านะคะ โดดเดี่ยวนะคะเหลือตัวแค่คนเดียวซึ่งจากหน้าไพ่เห็นชัดว่าไม่มีความสุขเลย นะคะไพ่เตือนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นระงับในเรื่องของอารมณ์ให้ใจเย็น ถ้าอีกฝ่ายมีเรื่องที่ผิดพลาดมาจริงนะคะคุณเองก็ต้อง พร้อมที่จะให้อภัย นะคะอย่าลืมนะว่าอภัยทานคือทานที่สูงสุดที่สุด นะคะบางทีเรื่องราวรักสามเศร้าเนี่ยมันก็จะแยบยล นะคะเป็นกรรมแยบยลมากๆเข้ามาเพื่อทดสอบตัวคุณและคนรัก นะคะถ้าคุณรัก นะคะเราพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะยังไงก็ สามารถเริ่มต้นใหม่กันได้เซตศูนย์ลืมทุกอย่างไป นะคะ เพราะตัวเขาเองก็มองว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากถึงขั้นเลิกลา นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาววันพุธทุกคนยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ